สวัสดีครับ พบกับรายการ เล่าให้ฟัง ครูแว่นTechnofarm ฟาร์มรู้ดีๆ ที่มีให้คุณในทุกๆวันเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรนะครับผม อ่า part หลังๆนี่เราจะไปเร็วๆนะครับ ไอเรื่องความรู้ part แรกๆ คือเพื่อนๆไม่เข้าใจศัพท์ เช่น วันนี้เราจะคุยกันเรื่องจุลินทรีย์อย่างเงี้ยเพื่อนๆไปย้อนดู part เก่าๆนะว่าผมจะอธิบายจุลินทรีย์ไว้ละเอียดเลยว่า จุลินทรีย์มันคืออะไรวะ โอเคไหมมันคืออะไรพี่ มันคือจุลชีจุลชีวะเล็กๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำจุลินทรีย์ลูกผสมกันแล้วกันนะครับ ไม่รู้ผสมอะไรมั่วตัวไปเรื่อยเลยนะครับ มันมีหลายสูตรที่เขาทำนะ แต่หลักการของจุลินทรีย์คืออะไรรู้เปล่า มันก็คือสัตว์เขาเรียกอะไรเป็นสัตว์ตัวเล็กๆนั่นแหละครับ เล็กจิ๋วๆเลยนะ เพื่อเอามาย่อยเอ่อเศษซากพืชซากสัตว์ในซากสัตว์ก็มีนะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันคือสามกลุ่มเนาะ มันคือแบคทีเรียครับ แบคทีเรียนี่น่าจะเยอะสุดเลยจะพบมากที่สุดเลยในกลุ่มที่เป็นจุลินทรีย์ แล้วก็เป็นรานะครับ ประมาณนี้พวกราพวกอะไรพวกนี้ก็ย่อยสลายได้เหมือนกันนะ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นอีกอีกพวกหนึ่งเล็กๆน้อยๆ ส่วนใหญ่จะเป็นแบคทีเรียนะครับ แล้วเขาก็เรียกรวมไอ้พวกนี้ว่าจุลินทรีย์ จุลินทรีย์แลคโตบาซิตัสเคยได้ยินไหมอืมเขามีขายด้วยนะ เราก็แดกได้ด้วยถูกไหมเราก็ซื้อมาแดกเพื่อช่วยย่อยอาหาร เออไหนๆก็เล่าจุลินทรีย์และเล่าต่อ ทีนี้จะไม่ต้องสนใจนะว่าจะจุลินทรีย์จาวปวก จุลินทรีย์หน่อกล้วย จุอะไรไปเรื่อยๆ ผมอธิบายจุลินทรีย์ให้ฟังนิดเดียว จุลินทรีย์คือสัตว์เล็กๆ ที่มาช่วยย่อยอาหาร เช่น สมมุติว่าเราเป็นคนที่ระบบย่อยอาหารไม่ดี เขาก็ให้กินจุลินทรีย์เข้าไปใช่ไหมฮะ ในนั้นนะมันก็จะมีแลคโตบาซิลลัสลงไป มันก็ไปทำอะไรอะปกติเวลาเรากินข้าวเข้าไปเนาะปุ๊บปุ๊บกลืนเข้าไป มันก็จะไปอยู่ในท้อง สักพักน้ำย่อยก็จะออกมาถูกไหมน้ำย่อยเนี่ยเหมือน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 น้ำกรดน้ำกรดเอเลี่ยนอะออกมาย่อยย่อยอาหารเพื่อให้มันกลายเป็นธาตุแล้วก็แยกกาก แล้วก็ให้ได้ลำไส้อะดูดซึมเข้าไป ที่มึงคุยเรื่องเกษตรใช่ไหมลง <laughs> อ่ะทีนี้ล่ะ ถ้าน้ำย่อยมันไม่สมดุลกับอาหารกินแล้วมันท้องอืดมันย่อยไม่หมดทำไงอ่ะ ก็เติมจุลินทรีย์เข้าไปไง จุลินทรีย์มันก็ลงไปช่วยย่อยไง โอเคไหมมันเป็นแบคทีเรียเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ลงไปมันก็ลงไปช่วยกินด้วย เพราะว่าในน้ำในน้ำของนมเปรี้ยวเนี่ย มันก็มีอาหารจุลินทรีย์อยู่ในนั้น เขาอัดจุลินทรีย์ลงไปพร้อมอาหาร อาหารที่มันกินอยู่อ่ะ มันก็คือน้ำตาล โอเคว่าน้ำตาลฟรุกโตสกลูโคสอะไรอ่ะกลุ่มน้ำตาลมันเอาไว้ให้จุลินทรีย์กินแล้วขยายพันธุ์เออไอ้พวกนี้มันชอบกินน้ำตาล เราก็เลยรู้ความรู้แล้วอ๋อมันต้องใช้น้ำตาลนี่หว่าถ้าเราอยากได้จุลินทรีย์ใช่ไหม แล้วไงต่อ มันก็ช่วยไปย่อยไงจากน้ำเช่นน้ำย่อยเราย่อยอาหารได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบ มันทำให้ท้องอืดอีอีแบคทีเรียเนี่ยอีจุลินทรีย์เนี่ยก็ลงไปช่วยย่อยอีกยี่สิบที่เหลือเยี่ยมยอดเรียบร้อย มันก็แตก พอจุลินทรีย์มันกินใช่ไหมกินแล้วไงมันก็ขี้ไงเออ มันก็ขี้ออกมาแต่มันขี้ออกมาเป็นธาตุเว้ยก็กินเข้าไปได้มันก็ร่างกายก็ดูดซึมได้เลย วัว วัวมันกินหญ้ากินแล้วมันก็ย่อยใช่ไหมจุลินทรีย์ในตัวคนก็มีนะเออก็ย่อยพอยัววัวย่อยกินแล้วก็ขี้ออกมาทีนี้เขาก็มีวิธีการวัดไว้เพื่อนๆสัตว์อะไรที่ขี้ออกมาแล้วยังมีประโยชน์ก็พวกวัวพวกเป็ดพวกพวกไก่มูลค้างคาวก็เลยมาทำปุ๋ยกันไง ปุ๋ยไส้เดือนอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้กินเข้าไปคือมันย่อย ย่อยธาตุอาหารแล้วมันก็ขี้ออกมามันยังมีความอุดมสมบูรณ์ของอาหารอยู่ แต่เท่าที่ผมศึกษามานะครับ เวลามันขี้ออกมาเนี่ย ในกองกองขี้วัวขี้ไก่อะไรเนี่ยมันก็จะมีจุลินทรีย์มาช่วยย่อยอีกทีถ้าเลยถ้าเราไม่ยุ่งกับมันจุลินทรีย์ที่มันมีอยู่ในธรรมชาติอ่ะมันอยู่กับดินอ่ะมันก็กินขี้ไง คือกินขี้วัวเสร็จมันก็ขี้ออกมาเป็นธาตุไอ้ธาตุนั่นแหละก็ลงไป เลี้ยงลงไปเลี้ยงเอ่อรากพืชรากพืชเขาไปกินได้ไอ้ธาตุมันก็ละลายในน้ำพอละลายในน้ำลงไปสู่ระบบรากมันก็กินได้ทีนี้เข้าใจยัง อ่าทีนี้ก็เราก็มาเลยครับจุลินทรีย์มันมีอะไรบ้างกี่แบบยังไง วันนี้ผมได้อะไรมา อ่าผมได้ เขาเรียกจุลินทรีย์หน่อกล้วยใช่ไหม ถ้าเราเอาไอ้หน่อกล้วยเนี่ยไปทำทำไมก็ถึงเรียกจุลินทรีย์หน่อกล้วยอ่ะ ก็จุลินทรีย์เนี้ยมันเกิดที่กล้วย แล้วเอาต้นกล้วยมาทำได้ไหม ได้ แต่เขาจะไม่เรียกจุลินทรีย์หน่อกล้วย <laughs> เอาเอาเอาจริงๆ ทำได้ในกล้วยที่ล้มตายใหม่ๆอ่ะมันก็มีจุลินทรีย์ไปย่อยเราเอาส่วนนั้นน่ะมาเพาะวิธีเพาะจุลินทรีย์กินอะไร น้ำตาล จบเขาก็เลยใช้กากน้ำตาลไงที่เราเห็นนะหาซื้อได้ตามร้านเกษตรอะไรประมาณกากน้ำตาลไม่มีใช้อะไร เขาก็ใช้ใช้น้ำตาลทรายแดงใช่ไหม เอาน้ำตาลทรายแดงไม่มีใส่ขาวได้ไหมได้ไม่มีปัญหาขอให้เป็นน้ำตาลให้มันเป็นกลุ่มกลูโคสเข้าไว้ไอ้พวกนี้มันกินแล้วมันจะขยายพันธุ์ แล้ววิธีการทำไงอ่ะ ผมก็ จุลินทรีย์ รวมมิตร ผมได้ต้นกล้วยมานะครับเสร็จปั๊บเราต้องเตรียมของก่อนเราเตรียมกล้วยวันนี้ผมผมมั่วนะสูตร สูตรมั่วๆเอาทำไมพี่มั่ว ก็มันทำได้หลายวิธีอันนี้ก็เป็นวิธีผมที่ มองซ้ายขวาแล้วทำได้เลยแล้วแล้วทำแบบไม่ต้องไม่ไม่ต้องอะไรมากนะ ทำไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะบอกดูทำไปเรื่อยๆทำไง เอาถังมาฮะ ในถังมาสักใบนึง เอาใหญ่ๆหน่อยก็ได้อ่าผมเจอใบนี้แล้ววะถูกตาต้องใจ เราก็เอากล้วยมาไอ้กล้วยตัวนี้มันตายแล้วด้วยนะไอ้ต้นใหม่ก็มี ก็ทำไงก็เอามาสับใบยังเอาเลยบางคนก็เอาใบทิ้งไม่เป็นไรครับผมใช้ใบด้วยเพราะอะไร ผมก็จะเอาไอ้กล้วยที่มันถูกย่อยสลายเรียบร้อยก็ไปทำปุ๋ยอยู่ดีฮะ ไหนๆถ้าไม่เอาใบหยอดลงไปในบ่อกรดผมเนี่ยผมก็ต้องเอามันไปตากแดดให้มันแห้งอยู่ดีใส่เข้าไปได้ไม่ต้องห่วง มันจะไม่ใช่เพียวจุลินทรีย์หน่อกล้วยเออมันไม่ใช่เพียวจุลินทรีย์ที่มาจากกล้วย เป็นจุลินทรีย์ที่มาจากอะไรมั่งดูไป เรารู้วิธีทำมาแล้วนะ อ่า นี่เลยผมมีขวานครับขวานก็สับไปฮะบางคนสับละเอียดยิ่งละเอียดยิ่งดีไหมดีป่นได้ป่นยิ่งดีฮะ ใช้เครื่องปั่นได้ปั่นเลยฮะ ผม มีขวาน ก็สับสับไปฮะสนุกดีขวานสับสับสับไปไม่ต้องละเอียดมากเลยเอาตามเอาตามเราทำได้อะ เพราะอะไรยิ่งเพิ่มผิวสัมผัสมาก ยิ่งย่อยสลายเร็วก็จะได้ผลทางด้านของเวลาครับ แต่ถ้าเราไม่ได้อะเราก็ยืดเวลาไปหน่อยเนี่ยจะตายวันสองวันไงวะ ได้ยืดได้ไม่มีปัญหา ใส่ไปเถอะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังทีหลังว่าแล้วเราทำแล้วทำไม สับไปฮะ สับไปเรื่อยๆภาพมันวนไปเรื่อยนะเพื่อนนะผมพากไปเรื่อยนะ เออเข้าใจกันนะ ก็เอาลงไม่มีปัญหาครับแล้วก็ใส่ใส่ใส่เข้าไป แล้ว ผมก็ดูว่าเออกล้วยรอบสวนผมมีอะไรบ้างอ่ะแต่วันนี้เหนื่อยแล้วมีแรงแค่นี้แหละเอาเอาเอาแค่นี้ไม่ต้องเอาเต็มวันนี้แบบเวลา shortcut เราได้กล้วยแล้วที่มันมีจุลินทรีย์อยู่ตามตัวมันน่ะนั่นน่ะติดลงไปอยู่ในนั้นแล้วน่ะนะเข้าใจไหมเออมันติดอยู่กับกล้วยนะจุลินทรีย์มันอยู่ในนั้นน่ะทีนี้ พอมันอยู่ในนั้นสักพักหนึ่งมันก็จะกิน กิน อยู่ในความชื้นเนาะมันก็จะกินซากพืชเข้าไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเราต้องการให้มันขยายพันธุ์เราก็ต้องเลี้ยงดูมันให้มันสมบูรณ์ด้วย มองซ้ายมองขวาไม่น้ำตาลหาเลยเลยน้ำแดงได้ไหม เออน้ำแดงได้ไหม ได้ ไม่ไม่ได้ในน้ำแดงก็มีน้ำตาลเว้ย เออทีนี้ล่ะปัญหาของมันคืออะไรรู้ไหม สัดส่วนไม่ต้องเอาไม่ต้องสัดส่วนเอาของที่ต้องใช้ก่อนหนึ่งต้องมีจุลินทรีย์ สองต้องมีอาหารจุลินทรีย์ก็คือน้ำตาลสามต้องมี เอ่อถ้าเราจะทำทำอะไรอะทำจุลินทรีย์ด้วยนะ เราจะได้ได้ได้ปุ๋ยปุ๋ยหมักจุลินทรีย์มาด้วยก็คือ จุลินทรีย์จะเรียกจุลินทรีย์อะไรอะจุลินทรีย์จาวปลวกก็ไปหาจาวปลวกมาใส่จุลินทรีย์หน่อกล้วยก็หาหน่อกล้วยมาใส่ แล้วผมนี่มันจุลินทรีย์อะไรวะจุลินทรีย์รวมมิตรอ่ะโอเคเราได้กล้วยละเบสคือกล้วยเอาสับกล้วยลงไปก่อนปึ๊บ ผมได้จุลินทรีย์ที่มันอยู่ในกล้วยแล้วนะ แลคโตบาซิลลัสได้ไหม ได้ดิทำไมจะไม่ได้ อ่ะผมได้จุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสแล้วนะสองตัวละ เทลงไปในกล้วยนั่นแหละ เทมันลงไปเลยอ่ะผมเทในนั้นมีจุลินทรีย์แล้วนะจุลินทรีย์มาจากกล้วยนะสองจุลินทรีย์มาจากนมเปรี้ยวนะ สามมีน้ำตาลแล้วนะ ผมเอาอะไรใส่บีอ่ะ หันไปอ่า จุลินทรีย์ในรูปแบคทีเรียน้ำขี้วัวครับน้ำขี้วัวใส่เข้าไปผมได้จุลินทรีย์สามทับแล้วนะ ใส่เข้าไปฮะ จุลินทรีย์สามตัวเนี้ย มันจะต่อยกันไหม <laughs> มันต้องมีมั่งอ่ะใช่ไหม ขนาดโรงเรียนเดียวกันยังต่อยกันเลย แต่ไม่เป็นไรเว้ยเก่งต้องเจอเยอะของข้านี่สามกษัตริย์เลยแจ๋วไหม เพราะอะไรครับ เพราะจุลินทรีย์แต่ละตัวจะมีความแข็งแกร่งไม่เท่ากัน บางบางตัว บางตัวแข็งแรงเว้ยบางตัวเป็นจอมเวทเออบางตัว บางตัวเป็น เป็นวิศวกร มันเก่งคนละอย่างเว้ยแต่มันทำหน้าที่เหมือนกันเลยในการ ในการทำลายล้างนะครับ นี่คือ ผมอธิบายเรื่องจุลินทรีย์นะครับในนี้จุลินทรีย์ส่วนใหญ่จะเป็นรูปของแบคทีเรียแล้วก็จะมีราด้วยพอเราหมักไปเรื่อยๆถ้ามันขึ้นเป็นสีขาว นั่นแหละครับ มันคือเชื้อราครับ แสดงว่ามันมีเชื้อราแล้วแล้วเชื้อราที่เกิดเนี่ยเป็นเชื้อราที่ดีและในน้ำก็จะมีแบคทีเรียอยู่นะทีนี้แหละปัญหาของมันคืออะไรปัญหาของเวลาเราจะ ขยายพันธุ์จุลินทรีย์นะครับ ถ้าเราจะขยายพันธุ์จุลินทรีย์เราก็ต้องมีน้ำตาลทีนี้ถ้า น้ำตาลมันน้อยกลิ่นมันจะเยอะ หมายความว่าไงหมายความว่าอาหารที่มันเป็นเศษพืชเน่าๆอ่ะมันเยอะมากกว่ากองทัพจุลินทรีย์ เราต้องทำไงครับเออเมื่อเรารู้แล้วว่า ไออาหารมันเยอะจุลินทรีย์ไม่พอเราก็ต้องเพิ่มจุลินทรีย์ดิวะ มีสองอย่างตักของเก่าออกเฮ้ยแต่เราจะไม่ตักของเก่าออกเราจะไม่ลดปริมาณเราจะไม่ลดปริมาณซากพืชงั้นเราเติมจุลินทรีย์เข้าไป เติมมีสองวิธีฮะ เติมยังไงอะพี่มึงก็ตักแบบเดิมเนี่ยตักขี้วัวใส่เข้าไปเนี่ยเอาทับขี้วัวใส่ไป หรือถ้าอยากได้กล้วยเพิ่มก็ตัดกล้วยใส่เข้าไปนะครับ หรือถ้าอยากได้แลคโตบาซิลลัสเพิ่มก็แลคโตบาซิลลัสใส่เข้าไป หรือที่เหมือนเดิมมาดีอยู่แล้วเลี้ยงทหารได้อิ่มใส่น้ำตาลเข้าไปฮะ น้ำตาลใส่เยอะใส่เกินใช่ไหมไม่เป็นไรเยอะไว้ก่อน พอมันเริ่มย่อยสลายเยอะๆกลิ่นมันก็จะเหมือนนมเปรี้ยวฮะ มันจะไม่เหม็นเน่า เออมันจะไม่เหม็นเน่าแต่ว่ามันจะมีมีกลิ่นเหมือนกันนะแต่ว่ากลิ่นมันจะไม่แรงแล้วเราก็เอาฝาปิดเอาไว้เอาไว้ในที่ร่มนะครับไม่ต้องซีลนะเพราะมันจะเกิดก๊าซหลังจากกระบวนการย่อยสลายเนี่ยมันจะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีกลิ่นขึ้นมาด้วยนะครับที่เกิดจากพืชนั่นแหละ แล้วก็เปิดปิดฝาแง้มๆไว้ก็ได้ให้ลม ให้ลมพัดสะดวกสะดวกเอาแมวเล่นกันแล้ว ให้ลมพัดถ่ายเทได้ ประมาณนี้นี่คือผมไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มันเต็มนะผมแค่มาอธิบายฟังว่า โอเคเราทำแบบค่อยเป็นค่อยไปได้ไหมพี่ได้ไม่เป็นไรคนเรามีเวลา ไม่เท่ากันเราอาจจะไม่ไม่ต้องสับกล้วยลงไปทั้งต้นก็ได้ว่าเราอาจจะไม่มีเยอะขนาดนั้นแต่เรามีแค่นี้ได้ไหม ก็ก็ทำได้ละครับ อาจจะไม่ใช่เพียวหน่อกล้วยนะอาจจะไม่ใช่เพียว จุลินทรีย์ขี้งัวนะไม่ใช่น้ำหมักขี้งัวแล้วเรามาขยายจุลินทรีย์ขี้งัวต่อ ถ้าได้ความรู้ตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเราขยาย จุลินทรีย์ขี้งัวได้ไหม ได้ดิทำไมจะไม่ได้ขยายยังไง เอาแค่ขยายนะ เอาถังมาใบหนึ่ง เอาขี้งัวใส่เข้าไป เอาน้ำใส่เข้าไปเอาน้ำตาลใส่เข้าไป แล้วก็หมักมันไว้นั่นนะ แล้วรู้ได้ไงว่ามันจะเกิดมันจะเกิดเป็นราขึ้นเป็นราขึ้นข้างบนให้เราสังเกตได้ชัด แล้วกลิ่นของขี้วัวมันก็จะไม่แรงมากนะครับเราก็จะได้ น้ำจุลินทรีย์ขี้งัวแต่นี่มันเป็นหัวเชื้อเลยนะเพราะว่าเราขยายพันธุ์มันมันจะเยอะมาก เราอาจจะเอามาฉีดพ่นน้ำต้องเอาไป กระจายครับสัดส่วนก็เหมือนเดิม ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร หรือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ นะก็เอาไปฉีดพ่นเอาไปเทในแปลงพืชแปลงผักเพื่อให้จุลินทรีย์มันไปย่อยจุลินทรีย์ตัวแย่ๆในดินเพื่อไปช่วยปรับสภาพดินได้โอเคไหม เออประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ รวมมิตรจุลินทรีย์มาให้ดูแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวก็ติดตามเราไปเรื่อยๆนะครับผมก็มีอะไรมาเล่าให้ฟังอย่างนี้แหละ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ